สวัสดีครับแม่พี่น้องปองปายและก็ เอฟ ซี อ่าแม่สุภาพครัวลำเพลินและก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อตอนนี้กับลุงตู่ก็อยู่ อ่าสำนักงาน อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ มาถ่ายคลิปให้แม่สุภาพครับมาครับ แม่สุภาพให้มาถ่ายคลิปอ่าทางครัวครับฟ้าแม่ยรัตเป็นจังไดครับ โอ้บรรยากาศดีครับครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> หลัง หลังไอ้สำนักงานสุดๆครับสิมีบอครับบอบักไงครับนะครับสองบอนะครับ หลังจากที่เพิ่น ซื้อที่เพิ่มมาอีกเนาะ แล้วก็ได้สร้างก่อสร้างหลายสิ่งหลายอย่างครับมันนี้ก็สิเป็น ครัวครับของครัวครับ ปกติแล้ว แต่ก่อนก็สิครัวก็อยู่ฝั่งพุ่นครับบัดนี้ย้าย อ่าจากหมองนั้นมาเป็นหมองนี้ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็แม่ครัวเฮากับประจำการอยู่ผู้หนึงครับ รู้สึกว่าสิอีกผู้หนึงไปแสงครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บแม่ครัวอุบลรัตน์บอก
อ่าค่ะแม่รัดค่ะ
แม่รัฐแม่รัฐเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
จ้า อ่าแม่รัดค่ะแม่นุ้ยลาค่ะ
ในเวลาลากกี่วันแล้วนะครับเนี่ย
ลาสามวันวันนี้พรุ่งนี้ก็มาแล้วแม่นุ้ย
มา พรุ่งนี้ก็มา
จ้าแม่นุ้ย้นุ้ยลาแปด
โอ เป็นไงไหวไหมคนเดียวทำไหวไหมคนเดียว
แปดเก้า มันเด็กยังมาไม่เยอะค่ะ ก็พอทำได้อยู่ค่ะยังไม่
โอ้
ร้อยหน่อยๆ
อืม
เขามาใหม่เขายังทานยังไม่เยอะ
อืม
กินยังไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่หมดทุกคน
ครับผม
บางคนก็ยังมีตังค์มาจากบ้านอยู่ <laughs> ยังกินไม่หมดทุกคน
เออ โรงครัวเฮาส่วนมากครับถ้วยซ้ำก็สิบ่ค่อยมีนะครับเนาะ
อ่าบางคนมีค่ะถ้าอยู่นี่ก็แจกให้อยู่ แต่ถ้าออกนอกพื้นที่เราใช้ถ้วยโฟมกับช้อน
ก็คือเขาจะเอา ถ้วยโฟม
อ่า
ถ้าสมมติว่าเป็นถ้วยชามนี่ไม่ครัวตายแล้วไม่ล้างถ้วยล้างชามมันเนาะ
ถ้วยชามไม่ไหวแม่ครัวสามวันออกเลยแหละ <laughs> ล้างไม่ไหวหรอก
เออ อืม ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็สิ
ทำเตรียมแต่ของเงินนี่แล้ว
เป็นหมองเก็บข้าวสารนี่เนาะ
จ้าเก็บนี่แหละช้างค่ะ
อันนี้คือเป็นโรงครัวป่ะครับตรงนี้
โรงครัวค่ะ
บอกแตะกอนอยู่ตรงนู้นเนาะแตะกอนนะ อันนั้นเป็นเขาทำอะไรตอนนี้ครับดิโรงนั้นนะครับ โรงแรก
โรงแรกก็ทำชุด
ชุดของ
คอสตูมหนึ่ง
คอสตูมหนึ่งก็คือ
ชุดเออชุด
ของสาวน้อยเพชรแพง
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันนี้จะเป็น
อันนี้ของสาวน้อยลำพูนชู
อ๋อ
เอออันนี้ก็ทำด้วยกันในอะไรทำไม่ทัน
เออ
แต่ว่าแยกเป็นหมวดไปชุด
เป็น costume ครับแผนก costume มันคือแผนกหนึ่งเป็นของสาวน้อย
จ้า ชุดเสื้อผ้าพวกเสื้อผ้าพวกยังของชุดเพิ่น
นำทีมงานโดยครูเอเนาะ
จ้า
อัน
อันนั้นของชุด
อันนี้นี่
สาวน้อย
เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็คือเป็นของ
เออเพื่อชูของนางของนางมีสาวน้อยก็เพื่อชูบ่นาง
ของ ของน้ำอืม
เป็นบอที่เฮ็ดน้ำกัน ชุดเฮ็ดน้ำกันบ่
อืม
เฮ็ดน้ำกันแต่อันนี้พระท่านเฮ็ดกันเนาะ
อืม แม่ครูรัฐว่าเอาไว้อยู่คนยังไม่เยอะเนาะ
ยังไม่เยอะค่ะก็ทยอยมาแล้วเมื่อคืนก็มาเยอะอยู่
ทำไปอืม เออ
ที่นี่ก็ให้ใช้ถ้วยไอ้ถ้วยกับช้อนก็แจกให้แล้ว
วันนี้ทำอะไรสู่
วันนี้ตอนเช้าไก่กระเทียมกับผัดผักบุ้งค่ะ
น้องๆลูกๆกิน ไก่กระเทียมกับผักบุ้ง
จ้านี่ตอนเช้า
มีข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มีบางคนเขาไม่หิว
โอ้ ทำคนเดียวเลยนะ
อ่าข้าวเหนียวยังไม่
อ่าอันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ไก่กระเทียมค่ะ
ปล่อยหรือยังปล่อยปล่อยลูกๆไปกินเลย
ปล่อยไปแล้วค่ะครึ่งเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ย
โอ
อันนี้อาหารเช้าแดนเซอร์หญิงไม่ค่อยกินเท่าไหร่ยังไม่ตื่นตื่นมาไปซ้อมเลย
้ อืม อันนี้คืออะไร
อันนี้ผัดผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้ง
อืม
โอ
ผัดนานแล้วมันจะออก้ ดำๆหน่อยแล้ว
อันนี้จะหมดแล้วเนี่ย
อ่า
ขายดีผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
นานๆได้ค่อยได้กิน
อืม
แซ่บไปเลยครับแม่ครัวรัฐกับฝีมือดีนะครับ
อร่อยอยู่ค่ะ
แต่ก่อนเคยไปทำครัวที่ไหนไหมเนี่ย
หนูทำมาหลายที่ค่ะ
หมายถึง
หมายถึง
หลายที่นี่คือหมายถึงเป็น
หมายถึงเป็นแม่ครัวทุกที่
ร้านอาหารหรือว่าอะไร
ร้านอาหารโรงแรมก็มีค่ะมอราชภัฏศรีเกตก็อยู่
โอ้
ห้าสามห้าเจ็ดถึงหกศูนย์
อ่า
เริ่มต้นเลยอยู่วิทยาลัยจุลมณีถล่ม
อ่า
ห้าสองถึงห้าเจ็ด
ครับ
แม่ป่วยก็เลยออกลาออก
อืม
แม่ชีไม่ให้ออกค่ะ
ว่า
ระเบียบศิระยานีแกไม่ให้ออก
อืม
เด็กก็เยอะแต่ว่าเด็กมาช่วยทำตอนเช้า
อืม
แต่พอลาออกปุ๊บพอแม่เสีย
อืม
ก็มาทำที่มอราชภัฏศรีเกต
อืม
ร้านนางเจ้าเก่า มาช่วยเจ๊นาง ทำอาหารคล้ายๆโรงแรมเนี่ยโรงแรม
อืม
แต่พออยู่ได้กี่สี่สามปี ห้าเจ็ดถึงหกศูนย์เนี่ยหกศูนย์นั่นเจ๊นางก็เสียเป็นมะเร็ง
อืม
มะเร็งลำไส้
ครับ
เปลี่ยนไส้ ก็อยู่ได้ปีหนึ่ง
อืม
แกก็เสีย
ครับ
เสียก็ได้ออกทีนี้เฮียแกบริหารไม่เป็นได้ภรรยาใหม่ก็ก็ไปเอาเงินรายวัน
อืม
อันนี้ก็ปิดก็คนใหม่มาบริหารก็ไปพอดีเขาติดต่อโรงแรมให้นี่โรงแรมโกลเด้นเพิร์ลซอยหนึ่ง
ครับ
บางจากซอยหนึ่งโรงเรียนโรงแรมโกลเด้นเพิร์ล
โอ้
คุณกิรติวงศ์วิสุทธิรักษ์
ไม่ใช่ธรรมดาเลยพี่น้องครับนี่
อยู่โรงแรมโกลเด้นเพิร์ลแค่โรงแรมสามดาว
แม่ครัวนี่ ป้า
เอ่อไม่ค่อย จัดจานไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกอาหารก็อร่อยอยู่
อืม อืม
แล้วก็มีสูตรของคนอยู่
ครับ
ก็โรงแรมเจ็ดสิบห้องนี่แหละและทีนี้โควิดมา
อืม
เขากลับบ้านหมด
อืม
นักท่องเที่ยวกลับบ้านหมดนักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นกลับบ้านหมดเหลือไม่กี่คน เจ้าของโรงแรมเลยบอกใครจะออกก็ออก
อืม
ถ้าคุณรัฐจะอยู่ไหมถ้าคุณรัฐอยู่คุณรัฐจะให้ทำแม่บ้านทำสิบห้าวันหยุดสิบห้าวันจ่ายสี่พันห้า
อืม
คุณรัฐจะไหวไหม ก็เลยบอกว่า ไม่พอใช้เลยบอกงั้นหนูขอลาออกแล้วกัน
อืม
ก็ลาออก ลาออกก็ มาทำไปทำอยู่โรงพยาบาลศิครินทร์
อืม
ทำพาร์ทไทม์ โรงพยาบาลศิครินทร์
ทำเลอะ ทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ย
ให้ลงผู้ช่วยกุ๊กทำทุกอย่าง
โอ้
แต่นั้นโรงพยาบาลเนี่ยสองร้อยสองร้อยเตียง
โอ
แต่ว่ามันวิ่งไปวิ่งมาแต่ช่วงนั้นก็ขายของด้วย
้ ครับ
แต่ไปทำให้เขาพุธพฤหัสทำพาร์ทไทม์พุธพฤหัสทำตีห้าเลิก
อืม
เลิกไอ้ ห้าโมงเย็นก็ให้ห้าร้อยหกสิบ
อืม
เพราะว่าเออมันลาไม่ได้อะไรไม่ได้ญาติเสียอะไรแพ้ป่วยก็ไม่ได้
อืม
ต้องหาคนแทน
ครับ
ก็เลยไม่ไปไป
ครับผม
หลานหลานไปทำอยู่ที่นั่นทำฝ่ายบัญชีอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลศิครินทร์ลาซาน
โอ
ซอยลาซานใต้ซอยลาซาน
้
พอดีมามาเกี่ยวข้าว
อืม
หยุดมาเกี่ยวข้าวปีที่แล้ว เกี่ยวข้าวเสร็จ มาทำบุญพี่ชายก็เลยรออยู่แป๊บหนึ่งกำลังว่าจะไปทำงาน
อืม
แม่น้องช้างจากพันก็เลยแนะนำมาให้ทำที่นี่
โอ
มาช่ว้ยซ้อนุชกับบอสโจหน่อยไม่คนเก่าออกเงี้ย
อืมอืมอืม
พอดีว่าเป็นคนชอบทำอาหารก็เลยมาช่วยกันทำช่วยให้ทำช่วยให้ลูกให้หลานกินนี่แหละ
อืม ก็เลยได้มา
พี่ๆน้องๆก็เลยได้มาอยู่ กับบอสโจซ้อนุช
อันนี้มามา มากี่เดือนแล้วเนี่ย
มาตั้งแต่ห้ากุมภา
ห้ากุมภา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
อ่า
กุมภา
จ้ะ
มีนาเมษาพฤษภากรกฎาสี่ห้าหกห้าเดือนแล้วเนาะ
ห้าหกเดือนเนี้ย เออหกเดือนนี้ค่ะ
มาที่แรกได้มาทำครัวตรงนี้ไหมหรือว่าไปทำที่นู่น
ไม่ทำทำข้างนอกเลยค่ะทำทำไปกับหมอลำเลยไปกับแม่นุ้ย
โอ้ไปที่นู่นเลย
ให้ไปช่วยแม่นุ้ยเลยไปไป
โอ้ด้านหน้างานเลย
มาที่แรกเลย ก็นั่งรถไฟไปก็ไปลงไอ้นั่นเขาเล่นอยู่วัดสองคอน
โอ
วัดสองคอนสูงเนิน้
อ่าอ่า
เขาก็ไปหาแม่นุ้ยเลยก็ทำช่วยกันกับแม่นุ้ยมา
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้
อ่า
อ่าก็ ขอขอบคุณซ้อนุชแล้วก็บอสโจ แล้วก็ย่าสุภาพแล้วก็บาอำนาจ
อืม
ที่ให้ พอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ครับผม
มันทำมาหากินบ่ได้อยู่ได้เศร้าน้ำกันนะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
เออขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณลูกๆและหลาน
ว่าแมนธรรมดาเด้อครับนี่แม่ครัวของอันสาวน้อยแม่นแพงนี่ระดับเชฟเพิ่นได้มาเฮ็ดให้กินครับนี่
อ่า จ้า จ้าเชฟถ้าถ้าเป็นสอบไปประกาศคือสิได้อยู่แต่ว่าบ่ได้สอบ
อ่า
อันนี้เอา
อืม
อาศัยว่าไอ้คนกินเอา
ครับผม
คนกินแซ่บก็ดีใจค่ะได้ลูกๆกินหมดก็ดีใจ
อันนี้จากบ้านบ้านอยู่ไสก็บ้านนะครับ
อยู่ ปัญญางตำบลยางอำเภอกันทรารม
บ้านยาง
จังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลยาง
ค่ะ
อำเภอ
กันทรารม
กันทรารม
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
อ่า หลังจากที่มาหาเดือนได้กลับบ้านจักเทื่อแล้วบ่ครับ
กลับอยู่ค่ะกลับอยู่เมื่อก่อนอีกห้าเจ็ดแปดเก้าก็กลับเนี่ยแหละ
กลับไปธุระ
กลับไปก็ไม่ได้ไปบ้านหรอกค่ะ ไปช่วยงานเขาเหมือนเดิม
โอ
ไม่ได้ช่วยเลยบ้านนี้หญ้ารกเต็มเลยไม่มีเวลา
้ ครับ ไม่มีเวลาก็เลยกลับมา
ไปช่วยลุงหลานบวช ก็ไปช่วยสมัครกับบ้านก็ นาก็ไปทำพี่เขาทำให้ไปดูก็ขี่รถไปดูเฉย
ทางบ้านมีมีลูกมีญาติไหมล่ะของตัวเอง
มีลูกลูกก็โตแล้วค่ะ
โอ้ แฟนเดี๋ยวแฟนไม่ว่าอะไรมามาทำงานอย่างนี้แฟนเดี๋ยว
ลูกชายกันใหญ่แล้ว ฮะ แฟนไม่ได้ไม่มีแฟนค่ะเลิกกันแล้วแยกกันแล้ว
โอ้ เออ
อ่า แยกกันทำงานแยก
สบายทางนั้นสบายแล้ว
แยกกันอยู่ไปไปมามาก็เลยแยกกันเลยทีนี้
อืม
เพราะว่าทำงานคนละที่แฟนก็ขับวิน
อืม
ลูกชายกับแฟนก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ชายก็อยู่อีกห้องนึงลูกชายโตแล้วแหละยี่สิบเอ็ดปี
อืม แสดงว่าวันนี้ทำกับข้าวอันนี้เป็นรอบหนึ่งแล้ว
มื้อเช้าค่ะ เด็กเด็กเด็กซ้อม
ทำ วันหนึ่งทำกี่วันกี่ครั้ง
สามมื้ออยู่นี่ทำสามมื้อแต่ออกนอกพื้นที่ทำสองมื้อ
โอ้ อยู่อยู่สำนักงานทำสามมื้อก็คือ
ถือที่เราไปรำ
ช่วงช่วงตอนไหนบ้างสามมื้อนี่
สามมื้อนี่ตรงนี้ก็ทำเสร็จประมาณ ซ้อมนี่เด็กซ้อมช้าหน่อยก็เสร็จประมาณสองโมงครึ่ง
ตื่นตื่นประมาณกี่โมงมาทำครับ
รับสักตื่นตีสี่ครึ่ง
ตีสี่มานึ่งข้าวหุงข้าว
นึ่งข้าวหุงข้าวด้วยแต่ข้าวไม่ได้นึ่งเยอะถ้าออกข้างนอกเลยนึ่งเยอะ
แล้วก็ทำข้าว อืม แล้วก็
อันนี้เด็กยังมาไม่เยอะ
แล้วก็ตอนไหนอีก
ก็ทำก็ทำก็หุงข้าวหุงข้าวเสร็จก็ทำผักข้าวผัด
เที่ยง
เที่ยง
อีกรอบหนึ่ง
มื้อเที่ยงก็ประมาณสิบเอ็ดโมงก็แล้วแต่เด็กจะซ้อมจะเบรกเท่าไหร่
อ่า อ่า
เพราะว่าบางเด็กมันไม่ค่อยกินข้าวตอนเช้า
แล้วก็ตอนเย็นอีก
ตอนเย็นอีกก็ประมาณสี่โมงครึ่ง
รอบหนึ่ง แล้วมีเวลาพักผ่อนไหมเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ค่อยพักหรอกไม่ชอบพัก
พักช่วงไหนปะเนี่ย
ถ้าพักก็นอนเลย
แล้วหยุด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 พักประมาณกี่โมงนี่
หนูก็หยุดทำเสร็จก็บางทีก็ไปนั่งพัก
นอนกี่ทุ่ม
นอนนี่ประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มตื่นตีสี่
ห้าทุ่มตื่นตีสี่ โอ้เอาเอา
แต่ตื่นช้าก่อนเราไปไปรำดอกไปนอกพื้นที่นอกพื้นที่นี่
ครับผม ขอบคุณขอบคุณแม่ครัว
จ้าขอบคุณค่ะ
รัดหลายๆ นะครับเด้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อที่มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานสาวน้อยแพงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทีมงานได้กินข้าวอาหารแซ่บๆครับ
จ้า ค่ะ
เอา เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ที่เสียสละเวลาติดตามเราชมเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อแล้วก็ขอบคุณแม่ครัวรัฐครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสุดยอดครับพี่น้องครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะสุขสุขคนค่ะ
สุดยอดสุดยอดเป็นครัวรัฐ
ค่ะ